งานผ้าผ้าผ้าป้ายพันตัวทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นตัวเริ่มแรกที่สำหรับผ้าเป็นผืนใหญ่ต่อๆไป ผ้าป้าผ้าที่เราใช้เนี่ย เหมือนเดิมเราสามารถ เลือกจากผ้าที่เป็นผ้าใยธรรมชาติ อันนี้เราเรียนตั้งแต่ทีแรกเลยใช่ไหมครับใยธรรมชาติได้แก่ผ้าฝ้ายผ้าไหม ผ้าเลยอนผ้าลีนิน ถ้าหลังจากนี้ถ้าไม่แน่ใจอาจจะบนชีตเนี่ยจะมีติดอยู่ที่ ด้านนี้ครับอยู่ที่บอร์ดเนี่ยเทคนิคการทำผ้าป้าย กับการออกแบบการออกแบบผ้า แต่โดยส่วนใหญ่ในการทำผ้าป้ายเนี่ยถามว่าปัจจุบันเนี่ยเขาจะต้องมีการวางลายให้มันมีหัวมีท้ายไหมไม่ไม่จำเป็น เพราะนึกถึงเวลาเราใช้อย่างผ้าผ้านุ่ง ตัวอย่าง อันนี้ไซส์เดียวกับที่ขึงอยู่ คือไซส์ผ้าป้ายพันตัว แต่ว่าที่ใหญ่กว่าปกติคือ ปกติผ้าผ้านุ่งในไทยจะยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซน ซึ่งมันปูนอนไม่ได้ปูชายหาดไม่ได้ แล้วก็นุ่งไม่ได้ เพราะเวลาฝรั่งนุ่งเนี่ยเขาจะพันด้านหลัง แล้วก็มาพันที่คอใช่ไหมครับ แต่ผ้านุ่งเมืองไทยเนี่ยมันจะพันไปไม่ถึงคอ เขาก็เลยเวลาไซส์ส่งออกมันจะไม่ได้ แต่ไซส์ที่เราทำกันอยู่เนี่ยคือไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไป มันจะพันมาถึงคอได้ เพราะฉะนั้น ผ้าผ้าเนี้ยที่เห็นอยู่คือผ้าเนื้อเลยองเลยองเกิดจากการนำใยธรรมชาติมาเป็นเส้น เพราะฉะนั้นเนื้อมันจะมีความยืดหยุ่นสูง ผ้าพวกนี้ที่มันนิยมเพราะว่าเวลาอากาศเย็นผ้ามันจะอุ่น อากาศหนาวเนี่ยอากาศหนาวๆเนี่ยผ้ามันจะอุ่น ถ้าอากาศร้อนมันจะเย็น แล้วก็เวลาเราซักเปียกน้ำเปียกๆเลยเนี่ยตากไว้ มันจะเรียบเลย มันจะแห้งและเรียบ มันก็เลยได้ได้รับความนิยม เพราะฉะนั้นถามว่าอย่างเนี้ยเราออกแบบลาย สมมติว่าอันนี้เป็นลายเชิดมังกรใช่ไหมครับ แล้วเวลาใส่เนี่ยมันกลับด้านมีปัญหาไหมไม่มี เพราะว่าบางทีเราใช้เป็นผ้าพันคอลายมันจะรู้ไปดึงไม่ออกลาย เพราะฉะนั้นที่ต้องคำนึงถึงก็คือการจับคู่สี การจับลาย การให้ลงสีพวกนี้มันจะเป็นรสนิยมของแต่ละคนฝึกทำบ่อยๆ การให้การจับแมทสีจับคู่สีฝึกบ่อยๆจะเป็นรสนิยมของแต่ละคน เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า เวลาเราไปทำในธุรกิจแล้วเนี่ย รสนิยมของแต่ละคนจะชอบไม่เหมือนกัน ลายที่แต่ละคนชอบก็จะไม่เหมือนกัน ที่ที่หัดทำกันบ่อยๆนะครับบางคนชอบดอกไม้ บางคนชอบกราฟิก พอต่อให้ร้านสองร้านมาเปิดด้วยกันเนี่ยมันก็คนละตลาด อย่างที่อธิบายตอนแรกว่าตลาดหกสิบเอ็ดชอบผ้าสีเขียว ใช่ไหมเราเอาสีอื่นไปขายอาจจะขายไม่ดีสู้ผ้าสีเขียว เพราะฉะนั้น ต้องนึกถึงกลับมาจุดแรกคือเราจะทำเพื่อใครทำให้ใครทำไปใช้อะไรเนี่ยวัตถุประสงค์หลักในการทำ เหมือนกัน สมมติเราต้องการผ้านุ่งสีม่วง พื้นหลังเราก็จะเน้นสีม่วง สีอื่นๆที่ใช้เนี่ยสีอะไรได้ทุกสีเลยยกเว้นสีม่วงมันก็จะทำให้สีม่วงเด่นแต่ในการเรียนที่ผ่านมาเราจะมีวิธีใช้ว่าทำยังไงให้ม่วงม่วงมันเด่นกว่านี้เราอาจจะใช้สีคู่ตรงข้ามอย่างเช่น เหลืองส้มเหลืองอมเขียวอย่างเงี้ยครับ